คือก็เกิดความอัศจรรย์เหมือนกัน มีคุณลุงคนหนึ่งนะเดี๋ยวให้ดูภาพนะคุณลุงคนนี้นะ อันนี้ ไปที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม นะคุณลุงเสื้อสีขาว นะตั้งใจจะบวช ส่วนคุณลุงเสื้อสี ดำ เป็นคนชวนมาบวช ถ้าดูอย่างนี้ก็คง ไม่ได้แปลกอะไร แต่ พอ คุณลุงทั้งสองเนี่ย มาถึงที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม นะ พอก้มกราบเท่านั้นแหละ เห็นถึง สิ่งที่ผิดปกติ นะคุณลุงเสื้อดำก็ไม่ได้มีอะไร แต่คุณลุงเสื้อขาวที่จะมาบวชเนี่ย ปรากฏว่าตอนกราบเนี่ยคุณลุงยกมือขวา แล้วคุณลุงก็กราบ ส่วนมือซ้ายของ ลุงเป็นไง ก็ห้อยตรงเตงอยู่ นะก็คือไม่มีแรงเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งซีก แล้วคุณลุงบอกว่าตั้งใจบวชมาก ผม หมดภาระทางบ้านแล้วครับตั้งใจบวชมากคุณลุงเคยบวชเมื่อ11ปีที่แล้ว ที่วัดเราวัดพระธรรมกายรุ่น 7,000 รูป 7,000 ตำบลจำได้ไหม คุณลุงเคยบวชแล้ว11ปี ถัดมาก็คือปีนี้ ลุงทราบข่าวว่ามีโครงการบวชอีกก็เลยตั้งใจจะมาบวชแต่เมื่อปีที่แล้ว คุณลุงป่วย จนในที่สุดเนี่ยแขนข้างซ้ายคุณลุงไม่มีแรง ยกไม่ได้เลย นะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เวลาที่จะ เคลื่อนไหวเนี่ยก็ต้องเอามือขวาเนี่ย จับ พยุงขึ้นมาแล้วทำภารกิจกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็ด้วยมือขวาทั้งหมดเลย พอเห็นอย่างนั้นเนี่ย ถ้าเป็นเราเนี่ย คิดว่าบวชได้ไหม สมมติว่าพวกเราเป็นหลวงพี่เนี่ย ผู้ขอบวชมีลักษณะอาการแบบเนี้ย เราคิดว่าจะบวชได้ไหม หลวงพี่ก็มองดูแล้วว่าเห็นความตั้งใจของลุงนะ แต่ว่าก็ถามแล้วว่าลุงใช้ชีวิตประจำวันเป็นยังไงบ้าง ลุงก็บอกว่าผมก็กินข้าวเอง นะเข้าห้องน้ำอาบน้ำทำภารกิจส่วนตัวเองได้โดยใช้มือเดียว คือผ่านมาปีกว่าแล้วไง ลุงก็ต้อง ฝึกแล้วก็แบบเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเอง แต่ก็ไม่รู้ว่าจะสะดวกหรือคล่องแคล่วแค่ไหน แต่หลวงพี่ก็ไม่ได้ปฏิเสธนะ หลวงพี่ก็พยายาม รักษาน้ำใจโยมอะนะก็บอกว่าเดี๋ยวขออนุญาต ปรึกษาทีมงานก่อนนะ เพราะว่าไม่ได้บวชที่นี่หลวงพี่ไม่ได้เป็นคนดูแล ต้องถามพระอาจารย์ที่วัดใหญ่ก่อน ว่าถ้าเคสอย่างเนี้ย เราจะบวชได้ไหม แล้วพระอาจารย์ท่านก็คงตัดสินใจไม่ได้ ก็คงไปถามพระอุปัชฌาย์ด้วย ว่าพระอุปัชฌาย์เนี่ยท่านมีกฎเกณฑ์ อะไร นะที่เกี่ยวกับลักษณะแบบนี้หรือเปล่า นะถ้ามันผิดกฎผิดกติกา ของการบรรพชาอุปสมบทเนี่ยก็ถือว่ามีความผิด ก็ทำไม่ได้ นะก็พยายามอธิบายให้ลุงฟังแต่ลุงก็ตั้งใจฟังนะ ทีนี้ก็สงสารลุงว่าเอ๊ะลุงก็อยากบวชนะ ลุงก็ชวนคุยแล้วก็ชุยทีนี้ เราก็เลยนึกถึง เคสหนึ่ง ก็คือน้องชายของหลวงพี่นี่แหละ อาจจะเคยเล่าให้พวกเราฟังแล้วไม่รู้ปีไหนนะหลายปีแล้ว นึกถึงเคสของน้องชายน้องชายแท้ๆเนี่ยนะมีน้องชายอยู่คนหนึ่ง ตอนที่เขาเรียนจบใหม่ๆปี 2555 นะเมื่อ8ปีที่แล้ว เขาบอกแม่ว่าเรียนจบแล้วผม จะบวชให้แม่นะครับ นะแล้วให้แม่หาวัดให้ผมด้วย นะแม่ก็บอกว่าเอ้ยจะไปหาทำไม พี่ชายเองก็บวชอยู่ <laughs> เองก็ไปบวชกับพี่ชายเองนั่นแหละ น้องชายก็พูดกลับมาโดยไม่ต้องคิดเลยว่า วัดไหนก็ได้แล้วแต่แม่ ขอวัดเดียวไม่ใช่วัดพระธรรมกาย <laughs> เฮ้ยเจ๋งจริงๆเราก็ไม่ได้ว่าอะไร นะอยากมาก็มาไม่มาก็ไม่ง้อนะ <laughs> ทีนี้มันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ ต้องพลิกผัน นะวันหนึ่งขับรถกลับบ้าน อันนี้คือกำลังเล่าให้ลุงฟังนะกำลังเล่าให้ลุงฟัง นะ กำลังขับรถกลับบ้านเป็นรถ2เลน ข้างหน้าเป็นรถบรรทุกนะซึ่งก็ขับช้าอยู่แล้ว แล้วคันที่2ก็เป็นรถกระบะ1คันของน้องชายก็เป็นรถคันที่3ในขณะที่ขับตามกันมาเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะแซงแล้วเพราะรถบรรทุกเนี่ยขับช้า คันที่2ก็ เบี่ยงไปทางขวา เพื่อที่จะดูว่าข้างหน้าเนี่ย มีรถสวนมาไหม นะส่วนคันที่3ของน้องชายเนี่ย ก็พยายามจะดูเหมือนกันว่าข้างหน้ามีไหม แต่เนื่องจากว่าคันที่2เนี่ย เบี่ยงไปทางขวาแล้วไอ้เราจะเบี่ยงอีกก็ล้ำเลนนึกออกไหม ก็เลย ไม่เห็น คันที่2เนี่ย เขาขับแซงขึ้นไป พอเขากะดูแล้วว่า มี ก็พ้น ถ้าไม่มีก็สบายแต่น้องชายเนี่ยไม่เห็นแต่มีความรู้สึกว่าอาจจะวัยรุ่นมั้งใจร้อนเพิ่งเรียนจบใหม่เนี่ยนะ มีความรู้สึกว่าเฮ้ย คันหน้าไปเราก็น่าจะไปได้ ทั้งที่มองไม่เห็นก็เลย ตามเข้าไป คันข้างหน้าเขาก็พ้นแล้วเขาก็หักเข้าไปในเลนซ้ายปกติ ส่วนคันของน้องชายหลวงพี่เป็นไง ประสานงาเลย เต็มเต็มเลย นะแล้วมันไม่ใช่เบาๆนะ รถที่กำลังเหยียบขึ้นเพื่อไป แซงเนี่ย มันไม่ใช่เบาๆนะเต็มที่เลยก็ประสานงาเต็มที่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้องชายไม่ได้คาดเบลต์ไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย เพราะมีความรู้สึกว่าใกล้บ้านแล้วก็แบบ สองเลนน่ะง่ายๆสบายๆชิวๆ ปรากฏว่าด้วยแรงที่ประสานงากันนั่นแหละทำให้ตัวเนี่ย กระเด็น พุ่งไปข้างหน้าไปกระแทกกับ พวงมาลัย แล้วรถที่ก๊อปปี้ประสานงากันโอ้โห หลวงพี่เห็นสภาพรถแล้วเนี่ย ไม่น่ารอดนะคนนะ <laughs> คนเนี่ยไม่น่ารอด หนำซ้ำนะเข้าไปดูข้างในเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยเบี้ยว พวงมาลัยเบี้ยวพวงมาลัยที่ตีกับหน้าอกเนี่ยเบี้ยว ก็ปรากฏว่าในขณะที่น้องชายเนี่ยชนใหม่ๆมีน้าชายคนหนึ่งนั่งไปอยู่ข้างๆแต่น้าชายไม่เป็นอะไร พอน้าชายเห็นเหตุการณ์ปั๊บก็ตกใจนึกว่าหลานตัวเองโอ้โหแย่แล้ว นะ ความรู้สึกของน้องชายที่เขาเล่าให้ฟังก็คือ พวงมาลัยเนี่ยตีหน้าอก แล้วมันแน่นนะ แน่นอกหายใจไม่ออก มีความรู้สึกกระวนกระวาย ตอนนั้นเขาบอกว่าผมต้องตายแน่ๆเพราะมันทรมานมากมันหายใจไม่ออกเลย แต่ผมก็นึกขึ้นได้ว่า ผมเนี่ยบอกแม่ไว้ ผมอยากจะบวชให้แม่ เพราะว่าพี่ชายสองคนเนี่ยเขาบวชให้แม่แล้วให้พ่อแล้ว นะเขาพ่อจอมพ่อเนี่ยเสียแล้วเสียก่อนหน้านี้แล้ว ก็ตั้งใจอย่างนี้ ด้วยความตั้งใจอยากจะบวชแรงกล้า มีความรู้สึกว่า ถ้าตายตอนเนี้ย จะไม่ได้บวช นะเพราะพี่เขาเนี่ยทำหน้าที่แล้วเขาได้บวชกันหมดแล้วเหลือแต่ตัวเอง ก็เลย นึกว่าเอ๊ะ พระพี่ชายก็คือหลวงพี่นี่แหละ เคยให้เหรียญหลวงปู่เอาไว้ <laughs> คือไม่ได้ชอบวัดพระธรรมกาย แต่ พื้นฐานที่บ้านเนี่ยก็คือไปทำบุญอยู่แล้วเข้าวัดตามบ้านๆอะไรเงี้ย นะเขามีความศรัทธาเลื่อมใสกับหลวงปู่สดของเรานี่แหละ นะเขาก็กำเอาเหรียญ นะซึ่งเป็นจี้เนี่ยห้อยอยู่ที่กระเป๋าเสื้อเขา หลวงปู่ก็ยังไม่หลุดนะตอนชนเนี่ย เขาก็กำแล้วเขาก็บอกหลวงปู่เขาก็คงไม่รู้หลักวิชาหรืออธิษฐานจิตอะไรหรอกเขากำแล้วเขาบอกหลวงปู่ว่าหลวงปู่ครับ ผมตั้งใจจะบวชให้แม่ เนี่ยตอนนี้ผมยังไม่ได้บวชเลยพี่ชายเขาบวชกันหมดแล้ว ขออย่าให้ผมตายก่อนนะครับ ขอให้ผมบวชให้แม่ผมก่อน เขาก็อธิษฐานเขาก็ขออย่างนี้แหละ สิ้นสุดคำขอของเขาเกิดอะไรขึ้น เขาเห็น หลวงปู่ เป็นกายเนื้อนะ อันนี้เขาเล่าให้ฟัง บรรยากาศตอนนั้นคนที่กระวนกระวายใกล้จะตายอ่ะ มันก็คงแบบสลึมสลือนะ มองอาจจะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง แต่ที่เขาเล่าให้ฟังก็คือพอสิ้นคำอธิษฐานปั๊บ ผมเห็นหลวงปู่เป็นกายเนื้อนะ ไม่ใช่รูปภาพหรือรูปปั้นเขาบอกว่าเป็นคนเลยใส่จีวรเนี่ย แล้วผมจำได้ว่านี่คือหลวงปู่สด หลวงปู่สดเนี่ยลอยมา ข้างหน้าผม แล้วท่านก็ขึ้นไปเหยียบบนหัว แล้วท่านก็นั่งลงบนหัวผม ในขณะที่นั่งลงปั๊บเนี่ยไอ้ที่มันแน่นแล้วก็มันอัดอยู่ในหน้าอกเนี่ย นั่งปั๊บมันก็พลั่วเลยครับ อันนี้น้องชายมาเล่าให้ฟัง พลั่วเลย คือหายใจโล่ง โปร่ง เหมือนกับว่าไม่มีอะไรแต่ก็มีความตกใจแล้วก็มีความช้ำระบมอยู่ หลังจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของการช่วยเหลือนะ รถกู้ภัยอะไรต่างๆก็มา พอรถกู้ภัยมาเนี่ยก็ต้องมา เอาเหล็กมาตัดมางัด นะกว่าจะดึงคนออกมาได้ พอไปที่โรงพยาบาล ก็เข้าห้องเอ็กซเรย์เขาก็ดูแล้วว่าน่าจะเอ็กซเรย์ปอดก่อน เพราะว่าเป็นจุดที่น่าจะ ได้รับผลกระทบมากที่สุด เขาเอ็กซเรย์รอบที่หนึ่งปรากฏว่าเอ๊ะฟิล์มฉายไม่ติด เครื่องไม่ทำงาน ก็รอสักพักหนึ่งเอาไปอีกรอบสอง ไม่ติด เครื่องไม่ทำงาน หมอก็บอกว่าเฮ้ยน้อง มีของดีอะไรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> นะถ้ามีของดีอะไรเนี่ยบอกท่านนะ ถึงมือหมอแล้ว นะคลายฤทธิ์ได้แล้ว ไม่รู้หมอเอา หลักวิชามาจากไหนนะแต่คงเจอบ่อยนะ <laughs> คงเจอบ่อยประเภทแบบมีของขลังอ่ะ นะยิงไม่เข้าคลายไม่ออกอะไรเงี้ย น้องก็หรือว่าหลวงปู่ยังช่วยเราอยู่อะไรเงี้ยก็นึกตามภาษาเขา เขาก็กำหลวงปู่อีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็ บอกว่าหลวงปู่ครับผมถึงมือหมอแล้วครับ นะให้หมอช่วยรักษาผมนะครับนะมีอาการอะไรก็ขอให้หายประมาณนี้แหละ รอบที่สามที่เข็นเข้าไปก็ปรากฏว่า ฟิล์มติด หมอก็มาไล่ดูเลยนะซี่โครงแต่ละซี่ ไล่ลงไปจนกระทั่งไปดูที่ปอด ว่าช้ำไหมกระดูกหักไปทิ่มปอดไหมเลือดคั่งไหมอะไรไหม เพราะปอดก็ถือว่าสำคัญนะ ถ้าอะไรไปทิ่มนี่ก็อันตรายเหมือนกัน หมอก็ดูแล้วดูอีกหลายรอบปรากฏว่า หมอก็ตกใจ ก็บอกว่าโอ้น้อง น้องนี่ของดีจริงๆนะ ถ้าเทียบรถกับน้องเนี่ยนะ ต้องบอกว่าน้องเนี่ยแข็งกว่ารถ <laughs> ปรากฏว่าภาพฉายฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ย น้องชายหลวงพี่ไม่เป็นอะไรเลย ซี่โครงทุกซี่เนี่ยยังอยู่ดีไม่แตกไม่หัก ปอดก็ คือถ้าซี่โครงไม่เป็นปอดก็คงไม่เป็นนะเพราะว่าซี่โครงหุ้มปอดเอาไว้อีกทีหนึ่งแต่ว่าก็เห็นเป็นรอยช้ำนะ ก็คงไม่ได้อัศจรรย์ขนาดว่าแบบพวงมาลัยเบี้ยวแล้วตัว <laughs> คงไม่มีรอยกระแทกนะก็ยังมีรอยช้ำ นะรอยช้ำที่หน้าอกที่กระแทกกับพวงมาลัย แล้วนอนพักสักพักหนึ่งหมอก็ตรวจเช็คร่างกายต่างๆนะก็คิดว่าโอ้น่าจะมีส่วนอื่นมั้งอะไรเงี้ยก็ยังไม่คิดว่าตัวเองจะไม่เป็นอะไรหมอก็เดินมาบอกว่าน้องนี่ยาแก้ช้ำนะ ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ กลับบ้านได้ นะ สรุปก็คือว่าไม่เป็นอะไรเลยได้ยาแก้ช้ำกลับบ้าน นะหลังจากนั้นก็รักษาตัวอยู่พักหนึ่ง แล้วก็บอกกับโยมแม่ว่าโยมแม่แม่ ได้วัดบวชหรือยัง แม่ยังไม่ได้หาเลย ไม่ต้องหาแล้ว เดี๋ยวผมไปบวชกับหลวงพี่นั่นแหละ <laughs> สาธุ สุดท้ายก็เลยได้ไปบวชกับหลวงพี่ที่สงขลา นะว่าบวชปั๊บก็ ติดใจมั้ง นะก็ไม่ลาสิกขาก็อยู่เข้าพรรษา ออกพรรษาเสร็จก็มาอบรมนวกะ แล้วก็ได้อยู่เดินธรรมยาตรา นะเส้นทางพระผู้ปราบมาร นะ เอาบุญมาฝากพวกเราทุกท่านนะ สาธุ นี่คือสิ่งที่เล่าให้ลุงฟังนะ อันนี้คือเล่าให้ลุงฟังเนี่ยลุงคนเนี้ย นะเล่าให้ลุงฟัง ลุงก็ตั้งใจฟัง นะคืออย่างน้อยๆเนี่ยลุงคงบวชไม่ได้ แต่ว่า อย่างน้อยๆก็ให้กำลังใจลุงอะ ว่าเนี่ยนะลุง นะพระรัตนตรัยเนี่ยได้ชื่อว่ามีคุณไม่มีประมาณ ลุงเคยได้ยินไหมอัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนสังธัมโมอัปปมาโนสังโฆ แปลว่าอะไร อัปปมาโนก็คือว่าไม่มีประมาณนะก็คือคุณของพระพุทธเจ้า มีคุณไม่มีประมาณคุณของพระธรรมมีคุณไม่มีประมาณ คุณของพระสงฆ์มีคุณไม่มีประมาณ นะโดยภาพรวมก็คือพระรัตนตรัยเนี่ยมีคุณไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เราเนี่ยมีจิตเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็ทำให้ถูกหลักวิชา เชื่อมสายบุญ กับพระรัตนตรัย โดยจิตที่เลื่อมใสศรัทธาอย่างเต็มที่เต็มกำลัง แล้ว ไม่มีอะไรที่ไม่สามารถบังเกิดขึ้นได้ นะถ้าเกี่ยวเนื่องกับคุณของพระรัตนตรัยแล้วนี่อย่างเคสที่เล่าให้ลุงฟังนี่แหละ ก็ลุงฟังแกก็มีความหวังนะแกก็มีกำลังใจ แต่ลึกๆนะ หลวงพี่ก็เชื่อแหละนะคุณของพระรัตนตรัยเพราะเราบวชมาเนี่ยนะ แต่ว่าก็ไม่ได้คิดว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอะไรกับลุงหรอกเพราะลุงมา วันนี้ พรุ่งนี้เขาเข้าโครงการแล้ว แล้วต้องส่งเดินทาง มันไม่ใช่ว่ามาคนหนึ่งแล้วส่งคนหนึ่งนะ พันกว่ากิโลนะ อันต้องรอให้เต็มคันรถนะ <laughs> ไม่ใช่อยู่แถวปริมณฑลแถวนี้นะ มาหนึ่งคนส่งหนึ่งคน ก็ต้องรอเป็นชุดๆไป ปรากฏว่าก็เล่าให้ฟังหลายเคสนะ แต่ว่าเคสที่น่าจะตรงกับลุงก็คือเคสนี้ ลุงก็บอกว่า ครับ ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงครับ นะ เดี๋ยวไปรักษาตัวอะไรต่างๆก่อน นะ แล้วลุงก็มากราบ ก็กราบเหมือนเดิม ตอนกราบเนี่ยก็บอกว่าลุง เจอกันครั้งหน้าเนี่ย ถ้าลุงจะกราบพระอาจารย์นะ ลุงต้องกราบสองมือนะ แกก็บอกได้ครับ คือเราก็พูดกันอย่างเงี้ยนะ ก็ให้กำลังใจ วันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้น อันนี้คือภาพวันนี้นะ วันรุ่งขึ้น นี่คือลุง ผ่านไปคืนหนึ่ง นี่คือลุงคนเดิม ลุงนวพล แกโทรหา ทีมงานชวนบวช บอกว่าตอนนี้อยู่ไหนกันครับ นะบ้านลุงอยู่ในหาดใหญ่ ก็จะมีทีมเนี่ยพระอาจารย์แล้วก็ทีมงานออกชวนบวชทุกวัน ตอนนี้อยู่ไหนครับ ผมอยากส่งใบสมัครครับ นะหลวงพี่ที่ท่านไปท่านบอกว่าอ้าวลุง เมื่อวานไปคุยกับพระอาจารย์แล้วใช่ไหม พระอาจารย์ท่านว่าไงบ้าง พระอาจารย์ยังไม่รับใบสมัครผมครับ ท่านบอกว่าเดี๋ยวดูก่อน <laughs> แต่ท่านปรึกษาทีมงานก่อน เดี๋ยวท่านโทรมาบอกอะไรเงี้ย ก็ตามนั้นแหละ เดี๋ยวลุงรอพระอาจารย์นะ อะไรเงี้ย <laughs> แล้วก็ผมแข็งแรงแล้วครับ มือผมใช้ได้ปกติแล้วครับ อะไรเงี้ย ทีมงานก็ เอ๊ะ เป็นไปได้แล้วลุง อะไรเงี้ย ลุงแบบ ลุงอยากบวชจนแบบโกหกหรือว่าเพ้อหรือเปล่าอะไรเงี้ย ไหนมาเจอกันหน่อยซิ ก็มานัดเนี่ย นัดกันข้างทาง นะ ลุงก็เลยมา พอมาปั๊บเนี่ย ลุงก็เลยเล่าให้ฟัง ว่า หลังจากที่ไป หาพระอาจารย์ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมภาคใต้ แล้วพระอาจารย์ก็เล่าให้ฟังนะ อานุภาพของหลวงปู่ ผมเนี่ยอยากบวชมาก พอกลับไปบ้านผมอาบน้ำผมกินข้าวเสร็จปั๊บ ประมาณ 2 ทุ่มเนี่ย ผมเข้าไปในห้องนอน ผมนั่งสมาธิ ลุงก็บอกผมนั่งสมาธิ ด้วยความที่ผมเนี่ยตั้งใจบวช พอนั่งสมาธิปั๊บเนี่ย คือลุงก็ ไม่ค่อยได้เข้าวัดนะ เมื่อ 11 ปีที่แล้วก็คือหายไปเลย แต่ ในขณะที่นั่งเนี่ย ลุงบอกว่า ขอหลวงปู่ หลวงปู่ครับผมอยากบวชก็ สไตล์เดียวกับน้องชายเลย <laughs> หลวงปู่ครับผมอยากบวชมาก หลวงปู่ต้องช่วยผมให้ได้บวชนะครับ นะตอนนี้ไปหาพระอาจารย์แล้วท่าน ลุงมาเล่าให้ฟังว่า ผมรู้ที่พระอาจารย์พูดนะพระอาจารย์ให้กำลังใจผม แต่ลึกๆเนี่ยผมก็รู้ตัวว่าผมบวชไม่ได้ นะเพราะพระอาจารย์บอกว่าหลักๆเนี่ยหนึ่งก็คือ เราเป็นพระเราต้องกราบได้ นะเวลาเราสวดมนต์เราอะไรเงี้ย มันต้องกราบได้ สองก็คือ เราต้องช่วยเหลือตัวเอง อย่างน้อยๆคือห่มผ้าเองได้ ถ้ามือเดียวเราจะห่มยังไงก็ต้องเป็นภาระเพื่อนตลอดเดือนสองเดือนเนี้ย นะลุงก็บอกว่าผมเข้าใจดีว่าผมคงบวชไม่ได้ แต่ผมเนี่ยอยากบวชมากลุงไปนั่งสมาธิ นั่งไปประมาณ3 ชั่วโมง นะ3 ชั่วโมงลุงก็บอกมันก็เบาๆมันก็แบบเพลินๆนะตามภาษาลุงนะแต่ตอนนั้นนึกอยู่2 อย่างนึกถึงหลวงปู่แล้วนึกอยากบวช นะพอรู้สึกตัวก็ขออยู่นั่นแหละขอหลวงปู่อยากบวช จนเผลอหลับไป พอหลับไปปั๊บก็บอกงีบหลับ ไปสักประมาณ20 นาที แล้วตื่นขึ้นมาผมก็นั่งต่อ นั่งอย่างเงี้ยทั้งคืนสลับกับนอนนั่งนอนนั่งนอนเงี้ยทั้งคืน พอตื่นเช้ามาเนี่ยประมาณสักตี 4หรือตี 5ก็ไปเข้าห้องน้ำที่บ้านก็ตื่นกันแล้ว นะพอเข้าห้องน้ำเสร็จปั๊บก็ทำภารกิจส่วนตัวก็ยังไม่ได้คิดว่าตัวเองจะอะไรยังไง ในขณะที่ล้างหน้าเนี่ย ผมลุงเนี่ยยาวใช่ไหมถ้าเราดูผมลุงเนี่ยยาว พอผมลุงยาวปั๊บเนี่ยลุงก็เสยผมตอนเช้า ปรากฏว่าลุงเนี่ยเอามือซ้าย เสยผม หลานสาวเดินมาเจอ บอกว่าเอ้าลุง มือลุงใช้ได้แล้วเหรอ แกก็มาดูมือเอ้า เอ้า เอ้าใช้ได้แล้ว แล้วคือยังไม่รู้ตัว จนคนอื่นมาทัก ว่าหลังจากนั้นแกก็ บริหารเลยนะว่าเฮ้ยจริงไหมอะไรไหมนะก็แกว่งแขนยกซ้ายยกขวาจนแน่ใจ จึงโทรหาทีมงานว่าผมแข็งแรงแล้ว แล้วก็เลยได้มาสมัครไปเนี่ยส่งใบสมัคร นี่ก็เป็นภาพวันนั้นนะพอมาถึงปั๊บเนี่ยผู้นำบุญก็ทำไม นะทดสอบนะทดสอบว่าไหนยกซิยกมือซ้ายซิยกมือขวาซิแกว่งแขนซิอะไรซิอะไรเนี่ยนะ ก็นี่กราบเลย นะกราบหลวงพี่ข้างถนนเลยสองมือเบญจางคประดิษฐ์สวยงาม นะแล้วก็ส่งใบสมัคร นะแล้วก็หลังจากนั้นก็มา หาหลวงพี่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม นะเห็นไหม ลุงพนมมือสวยนะ
อืม
ลุงพนมมือสวยเลย แล้วก็ เหมือนกับ ลุงบอกว่าโอ้ คำของพระอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์มาก พระอาจารย์บอกผมก่อนกลับว่า บอกว่าอะไร เจอกันครั้งหน้าลุงต้องกราบพระอาจารย์สองมือนะ พอเจอกันครั้งนี้ทำไม แค่ไม่กี่วันนะหลังจากนั้นนะลุงกราบหลวงพี่สองมือ ปลื้มไหม สาธุโอ้
อืมค่ะ
ลุงหน้าตาผ่องใส เบิกบาน อัศจรรย์ไหม โอ้แสดงว่าบุญบวช ครั้งนี้นะ บูชาธรรมใคร มหาปูชนียาจารย์บูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา อย่างนี้เนี่ยต้องเรียกว่าหลวงปู่ไปตามมาบวชเลยนะ ก็เป็นเหตุอัศจรรย์เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ ใครที่ทำหน้าที่ นะในโครงการบวชในครั้งนี้นะตั้งแต่ลงไปชวนบวชนะหรือแม้แต่เป็นฝ่ายเสบียงสนับสนุน นะหรือจัดงานบวชหรือบวชเอง นะจนในที่สุดเนี่ยยอดทะลุทะลวงถล่มทลาย นะมาที่ 3,500 รูปเนี่ยโอ้โหจะต้องได้บุญเต็มที่แล้วก็เต็มกำลังเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้พวกเราปลื้มใจ นะในบุญบวชในครั้งนี้